เด็กหญิงชุติการป้องยาง และเด็กหญิงทัศนันปทุมวันค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาสีแดงของเราหน่อยค่ะ
ตอนนี้จะมินรับเหรียญ
ไหนสีแดงอยู่ไหนเอ่ย
ไหนนี่ลูกเหรียญมิน
ฮัลโหล
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยลูก ตอนนี้จะมินรับเหรียญ
นะครับในรายการกีฬาสีดีๆแบบนี้นะครับ เราก็จะจัดขึ้นในทุกๆปีนะครับ และในเดือนพฤศจิกายนนะครับ เราก็จะมีการแข่งขันต่อไปอีกนะครับ เพื่อให้เด็กๆได้นะครับ ได้เรียนรู้นะครับ
จะมินรับเหรียญรางวัล
แล้วก็ได้ออกกำลังกายในทุกๆเดือนนะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รวม อนุบาล1/1 สีม่วงของเรานั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือ